สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้เราจะมาเก็บบักถั่วในสวนหาเก่าของเราเนาะค่ะ กะปลูกไว้บ่กี่บ่กี่แถวบ่กี่ขุมนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน่วยอวบดีค่ะพี่น้อง เวลาเราเก็บเนาะเราก็หมุนนะคะ หมุนเพื่อที่บ่ให้ยอด อ่ามันหักมันช้ำเพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะออกดอกมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าดกอยู่ค่ะพี่น้องพอได้เก็บกินอยู่พอบ่ได้ซื้ออันนี้เราปลูกเองแล้วก็ถ้าแม่นว่ามันมีเพลี้ยเนาะเราก็ใช้อ่าสมุนไพรฉีดน้ำส้มควันไม้แหน่หรือว่าเอ่อน้ำส้มสายชูผสมกับ ผสมกับเอ่อยาเส้นหรือยาสูบนะคะหมักใส่กันเนาะค่ะยามมื้อเราฉีดนี่เราคือเราฉีดยามมื้อแลงนะคะ ฉีดเพื่อให้บ่มีเพลี้ยเนี่ยค่ะก็มีมดแดงมดแดงนี่ก็ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะอ่ามากัดกินอ่าโตเพลี้ยต่อจากเพลี้ยอีกทีหนึ่งนะคะก็จะบ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะถือว่างามอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ยหน่วยสมบูรณ์เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บแล้วแล้วกำหนึ่งกำใหญ่ถ้าแม่นซื้ออยู่นำตลาดก็แยกเป็นสองกำนะคะ ที่เขาเจ้าขายกำละสิบบาทนะคะเราเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งข้างมันเราก็เอาเชือกเชือกฟางนะคะให้มันขึ้นมาแล้วข้างบนเราก็อ่าเป็นเชือกฟาง แล้วก็มีไม้ไผ่ที่เรามีตามบ้านเรานะคะบ่แม่นมีแต่บักถั่วเด้อค่ะพี่น้องบวบก็กำลังมีนะคะข้างเดียวกันเลยค่ะเนี่ยค่ะบวบกำลังขึ้นนะคะนี่เครือมันเราเอิ้นว่าสวนเป็นหยังจึงเอิ้นว่าสวนหาเก้าเพราะว่าเราย่างออกมาจากเรือนนี่สี่ห้าก้าวเราก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะต้นกล้วยบักเขือก็จะอ่าบ่ถึงแสงแดดแหน่มันก็จะ